วิธีตัดสิน คนพาลกับบัณฑิต คนพาลคือคนที่มีใจขุ่นมัว เป็นปกติ เป็นผลให้มีความเห็นผิด ยึดถือค่านิยมผิดๆ และมีวินิจฉัยเสีย ลักษณะของคนพาล 1. ชอบคิดชั่วเป็นปกติ 2. ชอบพูดชั่วเป็นปกติ 3. ชอบทำชั่วเป็นปกติ วิธีสังเกตคนพาล 1. คนพาลชอบชักนำในทางที่ผิด 2. คนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ 3. คนพาลชอบแต่สิ่งที่ผิดผิด ชอบถือเอาสิ่งที่ชั่วว่าเป็นสิ่งที่ดี 4. คนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธ 5. คนพาลไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย บัณฑิต คือคนที่ใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ ทำให้มีความเห็นถูก ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ลักษณะของบัณฑิต 1. ชอบคิดดีเป็นปกติ 2. ชอบพูดดีเป็นปกติ 3. ชอบทำดีเป็นปกติ วิธีสังเกตบัณฑิต 1. บัณฑิตชอบชักนำในทางที่ถูก 2. บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่เป็นธุระ 3. บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควร 4. บัณฑิตเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนโดยดี ย่อมไม่โกรธ 5. บัณฑิตย่อมรับรู้ระเบียบวินัย